มัน
เนี่ยในบ้านมี
แตกแล้วเอ้ย
โอ้ยจะแตกแล้วเฮียแล้ว
เบรกระเบิดนะ
ลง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 วิก เอาวิ่ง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 
โอ้โห โอ้โห
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ชน
เป็นดง
เห็นเหรอ เอามา
อ้าว
เอา
ไอ้ควายเอ้ย
หลังตั้งหลังรถตั้งหลังซ้ำ
โอ้โห
เอ๊ะเรียบ
ไปดีกว่า ไปดีกว่าเข้าวงดีกว่า
โคตรต่อย ขับรถชนเฉย
โอ้โห
โอ้
What the fuck
โอ้
เหี้ยเนี่ย วางเห็นหน่อยเดียวทันอยู่เนี่ย เฮ้ย
ไปทันอยู่
โอ้
เชื่อ
สวัสดี
เฮ้ย
อ้าว
โอ้
เหี้ยแม่ง
สวยงาม
มาเล่นกับเทพระเบิดว่ะ
ระเบิด
เออเหยียดแค่
ใต้บ้านฮะ โอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย
นะ
โอ้เป็นพลาดไอ้เหี้ยครับพลาด
กูบอกไปยังไอ้พวกชาตินรกไอ้สัตว์ชิบหายมีควย
ไหว
เนี่ย
อุ้ย
ห้องไหนวะ
หลังเข้ามิก หน้าไอ้
เฮ้ยหนี
เจอ
เอ้า
อุ้ย
โอ้ย
โคตรแม่กำ
ไอ้
ยังไม่แย่งไป
เฮียวัดของจริง
ไอ้ ตั้งใจไอ้
เศร้าว่ะไอ้เฮีย เศร้าว่ะโดนยิงตายอะเนี่ย
เศร้า
ไอ้เฮีย
ไม่ดี
What the fuck
ต้องเจอ MK12R
เฮ้ยมันหันไหมมันหัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอ้า ตรงไหนวะโอ้โห
อ้าว อ่ะรอให้แล้วดาวข้างอ่ะ
ของฮามาแล้ว
โอ้โหเฮีย
<laughs> อ้าว ไม่ใช่ยิงไงทำไม
มันจะมาฆ่าคิงไงฮะต้องฆ่ามันก่อน
เหี้ย
เฮียเอ้ยมัน
แต่ต้องฆ่าชีก่อน
กระสุนมันหมดแล้ว
โอเค
มันไปได้ฆ่าคิงแล้วมิกเฮียมันฆ่าแฮแตนไป
ยิงยิง
ไอ้เหี้ย